นะครับพี่น้อง ทายาทของพ่อครูมนรักแม่ครูดวงแก้ว เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจครับพี่น้อง และก็ฝากติดตามภาพยนตร์ด้วยนะครับเรื่อง ที่วันประสอนนะครับ ที่พระเอกศรรามของเราแสดง จะเข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์ วันที่ 15 พฤษภาคมนี้ครับพี่น้อง เหตุการณ์ในท้องเรื่องสงครามกับความรักจะเป็นไปอย่างไร ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปนะครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับทางห้างพาราไดซ์พาร์คนะครับ และพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามมาเป็นกำลังใจกันนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ไปต่อกันที่วัดท้ายเกาะอำเภอสามโคกจังหวัดปทุม
นะศรรามน้ำเพชร ทุกคนวิเศษ แจ่มใส คณะนี้ มีไฟ แฟนๆเรียกใช้ จนเฟือง ทั้งวิทยุ ก็มี ทั้งทีวี ก็ออก ทั้งในกรุง บ้านนอก แสดงออก ต่อเนื่อง ที่พี่น้อง อุดหนุน ขอขอบพระคุณ นะนาย คุณลุงคุณป้า คุณย่าคุณยาย อย่าโยกย้าย อย่าเยือง ช่วยกันบำรุง ศรราม ให้ งดงาม รุ่งเรือง
ถูกใจพี่น้องต้องมีเสียงปรบมือครับให้กับพระเอกของเรา ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณไอ้หนูหันไปดูด้านบนนะลูกด้านบนเขาก็มองลูกอยู่ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ